Objective Delta is ours.
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThisNEWz
สวัสดีครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการ ขับเครื่องบินเจ็ตไอที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในซีซั่น6นะครับผมไอเครื่องบินลำนี้เลย F45A นั่นเอง ผมจะมาสอนตั้งค่านะให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นครับผม ซึ่งผมคิดว่าไอเครื่องบินเจ็ตเนี่ยมันขับง่ายกว่าเฮลิคอปเตอร์มากเลยครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการตั้งค่าปุ่มกันนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาที่ Setting ครับผม แล้วก็มาตรง Keyboard and Mouse นะ แล้วมาตรง Vehicle ฮะ เลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะมี Aircraft 2 อันนะครับผม Aircraft อันแรกมันจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ อันนี้มันจะเป็นของเฮลิคอปเตอร์นะ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุด ที่มันเขียนว่า Fighter นะครับผม ไอ้ Fighter นี่มันจะเป็นของเครื่องบินเจ็ตนะ เดี๋ยวผมรีเซ็ตก่อนปุ๊บ โอเค ให้เรามาสังเกตตอนแรกเลยก็คืออันนี้เลย เราจะเอาออกแล้วผม ไอ้ตรง roll left roll right เนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นเมาส์นะ ให้เราคลิกขวาครับผม คลิกขวาปุ๊บมันจะเป็นเอาออก เราจะหมุนซ้ายหมุนขวาโดยการกด QE ฮะ เราจะไม่ใช้เมาส์ครับผม แต่เราจะเอาเมาส์มาใส่ตรง yaw left กับ yaw right นะ คือเราจะบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วยเมาส์กับปุ่ม AD นั่นเองนะผม วิธีการเอาใส่ก็คือให้เรามาคลิกตรงนี้ คลิกปุ๊บ แล้ว A มันเป็นเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับผม ให้เราขยับเมาส์ไปทางซ้าย จึ๊บ มันก็จะเข้ามาอัตโนมัติเลย ข้างล่างไปทางขวามันก็จะเข้ามาอัตโนมัติเลย แล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือ pitch up กับ pitch down เนี่ย เราสามารถใช้ Shift กับ Control ช่วยได้นะผม แต่ผมจะปรับสลับกันนะผม ผมจะเอาControl เป็น up Shift เป็น down นะผม ผมก็จะเปลี่ยนเลย Shift เป็น down นั่นเอง ก็จะมีประมาณนี้เลยนะผม ส่วนไอ้เรื่อง mouse sensitivity อะไรเนี่ยของ ตรงไหนนะ อ๋อ vehicle แล้วก็ fighter เอ้ยไม่ใช่ดิ mouse sensitivity อ๋อ นี่ fighter sensitivity ไอ้พวกนี้ มันจะปรับเหมือนกันไม่ได้นะผม เพราะว่ามันอยู่ที่ทุกคนถนัดความไวเท่าไหร่อะไรยังไงนะ อันนี้มันจะเป็นค่าพื้นฐานที่มัน ปรับมาให้เลยนะผม แต่ผมจะปรับแค่ตรงนี้ตรง third person pitch เป็น 7 นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผม เดี๋ยวเราลองไปดูว่าวิธีการขับกันอะไรมันจะเป็นยังไงนะผม โอเค ไปลุย โอเคผม ตอนนี้ผมก็ขึ้นเครื่องมาแล้ว ตอนนี้ผมจะลองขยับเมาส์นะ อันนี้คือก้มลง เงยหน้าขึ้น มันจะเป็นแบบนี้ครับ ขยับไปซ้าย มันจะเลี้ยวซ้ายครับผม เราจะกด A ช่วยด้วยก็ได้ กด A ช่วยไปด้วยก็ได้ ขยับซ้าย เลี้ยวซ้าย ขยับขวา เลี้ยวขวาแบบนี้ฮะ เลี้ยวขวา กด Q Q เนี่ย Q มันจะพลิกไปทางซ้ายแบบนี้ จะทำให้เลี้ยวง่ายขึ้น E E จะพลิกไปทางขวา แบบนี้ กด control control จะเงยหน้าขึ้นแบบนี้ครับผม shift จะก้มลง เมาส์เราใช้ทำอะไร เมาส์เราเอาไว้เล็งฮะ แล้วเราใช้ QE หมุน WASD ช่วย กด Control ให้เงยหน้าขึ้น ประมาณนี้ผม เราจะใช้คีย์บอร์ดเป็นหลักนะ แต่จะใช้เมาส์ในการเล็งแล้วก็ยิงฮะ ประมาณนี้ โอเค หมุนโชว์ไปหนึ่งที ประมาณนี้ครับผม กด space bar space bar จะเป็นการพุ่งตัวไปข้างหน้า เอาไว้หนี missile นะ เวลามี missile ล็อกจากรถหรือจากคน แต่ถ้าเป็นล็อกจาก เครื่องบินด้วยกันนี่ก็ต้องปล่อย flare ครับผม กด X ปล่อย flare โอเค ประมาณนี้ แล้วตอนนี้คือมันไม่มีคนเล่นเครื่องบินใช่ไหมครับผม เพราะว่าผมอยู่ในห้องซ้อมนะ เราจะยิงทหารราบยังไง ให้เรากดตัว Z ครับผม จึ๊บ พอเรากดตัว Z เห็นไหม เครื่องมันจะอยู่นิ่งฮะ มันจะอยู่บินอยู่ในแนวระนาบนะ เราก็เล็งยิงคนจากตรงนี้ได้เลยครับผม เราก็ใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดในการควบคุมนะ นี่ครับผม เราก็อยู่แบบเนี้ย มันไม่มี เฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินให้เรายิง เราก็วนยิงคนอยู่แบบนี้ครับผม นี่ครับประมาณนี้ แต่การบินนิ่งๆแบบนี้ก็เสี่ยงนะ เพราะว่ามันจะมี engineer ก็คือมันจะมีคนยิง missile ล็อกเราได้นั่นเองนะผม อันนี้ผมอยู่ในห้องซ้อมมันก็เลยจะดูง่ายนิดนึง ก็คือจะทำให้ท่านผู้ชมดูครับผมว่ามันจะเป็นประมาณไหนนี่นะ ถ้าเราบินนิ่งๆ แล้วก็ไล่ยิงคนแบบนี้ก็ได้ นี่ครับผมคนเพียบเลย แล้วสมมุติว่าถ้าเราโดน missile ล็อกเราก็กด Z แล้วก็พุ่งไปเลยครับผม อันนี้สมมุติว่าเราหนีออกมาพ้นแล้ว เราก็จะบินวนเข้าไปอีกที แต่ มันยังมีคนล็อกอยู่ เราก็ไม่ต้องเข้าไปก็ได้ฮะ ให้เรากดตัว Z แล้วเราอยู่ไกลๆนะ แล้วก็ส่องไกลๆก็ได้แบบนี้ฮะ นี่ครับผม เราก็อยู่ไกลๆส่องก็ได้ ส่องไปคนที่ไกลๆเลย เราไม่ต้องบินเข้าไปประชิดก็ได้ นี่ครับผม ประมาณนี้ โอเค เข้ามาในเกมแล้วผม ดีเลย ไม่มีคนเล่นเครื่องบินฮะ แล้วเราเจอศัตรูแล้ว อยู่ไกลเกิน อยู่ไกลเกิน ค่อยๆตามไป เวลาเล่นเครื่องบินเจ็ตนะผม เน้นบินอยู่ข้างหลังนะครับผม ถ้าเราอยู่ข้างหน้าศัตรูเราจะเป็นเป้าแบบง่ายดายเลย ล็อกได้แล้ว เอ้ยพลิกตัวกลับไปก่อน นี่ผม ถ้าศัตรูไปอยู่ด้านหลังเราปุ๊บ เราต้องพลิกตัวให้มาอยู่ด้านหลังศัตรูให้ไวที่สุดนะผม ว่าเราจะได้บินแบบบินขับไล่เขาได้นะ นี่ครับผม จะไปไหน ขอเม็ดนึง โอเค ได้ เมื่อกี้ได้เว้ย ตื่นเต้น ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว อุ้ย มีคนยิงสนับสนุนเขานะ ขออีกเม็ดนึง ปล่อย flare ก่อน มันปล่อย flare เดี๋ยว ขาดอีกเม็ดเดียวฮะ ขาดอีกเม็ดเดียว นี่นะผม เราต้องอยู่ข้างหลังเขาไว้ มา เม็ดเดียว ไม่ได้ <laughs> เฮ้ย เลี้ยวเก่งเหรอ เลี้ยวเก่งเหรอ ผมก็เลี้ยวได้ มาดิ ผมตามอ่ะ ผมไม่ให้คุณอยู่ข้างหลังผมแน่นอน ผมไม่ให้คุณอยู่ ล็อกแล้ว โอเค ได้หนึ่งครับผม ล่วงไปหนึ่ง อีกนานเลยนะ กว่าเครื่องบินเขาจะเกิดใหม่ เราออกจากพื้นที่ก่อนนะ อยู่ไหนกันขอส่องหน่อยส่องทหารราบหน่อยใครมันล็อกเนี่ย ใครมันล็อกเนี่ยไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว โอ้โห โดนล็อกระยะใกล้เมื่อกี้ เราบินไปใกล้เกินนะ นู่นนู่นนู่นไกลๆ ขอหน่อยเพื่อนโอ้โหใครมันล็อกผมอีกแล้ว นี่ผมใช้ boost หนีนะใช้ afterburner หนีพุ่งไปเลย ไปเลยนี่ครับผมพอมันหมดพ้นระยะ missile แล้วมันก็จะไม่ตามเองนะครับผม แต่ถ้าเป็นเครื่องบินที่ขับตามเราอะยังไงเขาก็ตามล็อกเราได้ตลอดนะ มา ขอมั่งดิโหเพียบเลยขอหน่อยล็อกเหรอ ใช่ตัวที่ล็อกแน่เลยเพราะว่าอันนี้มันหายไปนะ <laughs> ผมยิง engineer ได้เมื่อกี้ล็อกอีกแล้วมันยังมีคนล็อกนะโอ้ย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 ใครยิงใครยิง ไปก็แล้วจ้า พอมีคนล็อกเราต้องออกจากพื้นที่ฮะแล้วเราค่อยวนเข้าไปใหม่ เพราะว่าฮอเรามันไวนะ อยู่ไหน ตรงนั้นใช่ไหม อุ้ยผมยิงมันไม่ตายผมโดนไปหนึ่งลูกไปแล้วผม ไปก่อนแล้วยังจะล็อกนะใช้เขาฮะใช้เขาหลบ แล้วเรามาบินอยู่นิ่งๆให้มันฮิวก่อนนะ เวลาเราโดนยิงหรือได้รับความเสียหายให้ไปหาที่แอบนะผมเพื่อให้ฮิวเลือด ตรงไหนเมื่อกี้ยิงจากตรงไหน AA ไม่มีโอ้โหมองแทบไม่เห็นคนเลย ขอหน่อยเพื่อน ขอหน่อย ไกลๆ ขอหน่อยโอ้ยยิงไม่โดน โอ้โห โอเค อีก2ตัว ขอหน่อยเพื่อน ตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอเคมีทรายล็อกอีกแล้วไปสิครับผม อยู่ระยะใกล้ถ้าพรุ่งหนีไม่ทันก็ปล่อย flare เลยฮะ ใครมันล็อกผมอยู่นั่นแหละ อยู่ไหนไอ้นี่เหรอ ใช่แน่นอน <laughs> แบก missile อยู่บนหลัง โดนผม เก็บไปสิครับ ตอนนี้ไม่มีคนเล่นเครื่องบินเลย ไม่มีเครื่องบินให้ล็อกเลย เราก็มาไล่ยิงทหารราบเงี้ย ตรงนี้ยิงฟรีตรงนี้ยิงฟรีเพียบเลย เพียบเลยขอหน่อย โอเคตรงนี้คุ้ม ก็จะมีประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมขับไม่ยากนะฮะอุ้ยมีคนล็อกอีกแล้ว ก็จะมีประมาณนี้ครับผมท่านผู้ชมสำหรับการขับเครื่องบินเจ็ตนะขับไม่ยากเลยนะครับผมแต่ก็มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเวลาเราบินมาด้วยความไวสูงเนี่ยมันจะยิงทหารราบยากแต่เราก็สามารถบินแบบบินเป็นแนวระนาบยิงแบบนี้ได้นะครับผมแต่มันก็จะเสี่ยงกับการที่จะโดน missile จาก engineer ยิงอีกนั่นเองนะครับผมโอเคของทุกอย่างทั้งหมดนี้อยู่ที่การฝึกฝนแล้วก็ความเคยชินนะครับผมท่านผู้ชมก็ลองไปฝึกลองไปเล่นให้ชินนะครับผมรับรองว่าถ้าเล่นเป็นแล้วสนุกแน่นอนฮะก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ